บางครั้งเราเผลอคิดว่าเวลามีให้เสมอ ทั้งที่ความจริงแล้ว ทุกวินาทีที่ไหลผ่านไป มันไม่เคยย้อนกลับมาอีกเลย เหมือนนาฬิกาทรายที่ค่อยๆ รินลงทีละเม็ด ชีวิตของเราก็เป็นแบบนั้น ตั้งแต่เรายืนมั่นคงในวัยหนุ่มสาว จนถึงวันที่ต้องใช้ไม้เท้าเดินเคียงกันไปอย่างช้าๆ สิ่งที่ทำให้หลายคนเสียดายที่สุด ไม่ใช่เวลาที่ผ่านไปเร็ว แต่เป็นเวลาที่ปล่อยให้สูญเปล่า โดยไม่ใช้มันให้มีความหมาย เราชอบบอกตัวเองว่า เดี๋ยวก่อน ไว้ก่อน ค่อยทำก็ได้ แต่ความจริงแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุด มักเป็นสิ่งที่เราเลื่อนมันออกไปเสมอ วันนี้อาจเป็นวันที่แข็งแรงที่สุด อบอุ่นที่สุด หรือเป็นวันที่เรายังมีใครบางคนเดินเคียงข้างอยู่ อย่ารอให้ทรายหยดสุดท้ายไหลลงไปก่อนถึงจะรู้คุณค่า ถ้ารู้ว่าเวลานับถอยหลังอยู่เสมอ ก็ใช้มันให้คุ้มค่าตั้งแต่วินาทีนี้ ทำในสิ่งที่อยากทำ รักคนที่อยากรัก และใช้ชีวิตให้เต็มที่แบบไม่ต้องรอเวลา เพราะเวลาจะไม่รอเรา แม้เพียงหนึ่งลมหายใจ